พี่น้องปองปายสบายดียามแลงพี่น้อง หกโมงยี่สิบเอ็ดนาทีพี่น้องปองปาย
มาลูก
เมื่อคืนนี้กบกินเดือน ตั้งใจว่าสิลุกมาเบิ่งว่า <coughs> เห็นขบอยู่
สบายดีป่ะลูก
ฮะ โดย
เอาดีก่อนสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนเนาะ
อืม ว่าสิลุกมาเบิ่งกบกินเดือนผัด อยากนอนแฮงบ่ไหว
ถ้าไปดึงจ้า
เฮ็ดหยัง
สิไข่หน้าต่างก็บ่อยากไข่จ้า
โอ้ย
พี่น้องนี่นะนี่แนวกินมื้อนี้นะพี่น้อง ผู้ใดได้ได้หาข่าวดีมื้อนี้นะบ่
สวัสดีค่ะ
มึงบ่เยื่อย
สบายดีพี่น้อง
หนึ่งร้อยค่ะ
ป้าตอนมึงได้หนึ่งร้อยผู้
มังกรได้ถ่ายนะ
แม่ แม่ไลพ่อแจ็ค
มังกรได้ถ่ายคลิป
iPhone สิบเจ็ด เด้อลูกเด้อลูกขอ iPhone สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro Max ห้าร้อยสิบสอง <coughs> บ่ยากดอกลูกเดี๋ยวเราก็ว่า โดยแม่ขอบใจแม่ล่วงหน้าเด้อแม่เด้อ ลูกอยากได้มาถ่ายคลิปแม่ แต่สิเบิ่งซะก่อนว่ามันเขารีวิวเป็นจั่งใด คือตอนนั้นก็อยากได้ เอส ยี่สิบห้า ผัด
อ่าโมเดลนะคือกันกับอัน ไอโฟน สิบหก
เดียวเดียวกันนะคนละสไตล์ซื่อๆกล้องอันเดียวกัน
ลองจากกล้องมันคือ
คือตอนนั้นว่าอยากได้ เอส ยี่สิบห้า พออัน
กล้องมันบ่ได้ต่าง
พ่อแม่กับพ่อเพิ่นฝากเงินมาผัดไปเอา เอส ยี่สิบสี่ ซะ ของ เอส ยี่สิบห้า น่ะมันจักจั่งใดมันบ่งาม ปวดขาเด้อ ป๊าดโต ลูกหลาคำแพง อืม ลูกหลาข้อยตำบักหุ่งให้กินพี่น้องพู้น กูย้านกินบ่เบิดอยู่เดะนี่นั่น อืม มึงคือตำหลายแท้เบาะ ตักสามเทื่อยังบ่เบิด อืม พู้น มายอไปกินหนู ดีใจด้วยนะ ผู้ที่โชคดี
ค่ะ
มุ้ยคุณนำมาทางหลัง
ตัวนี้ยินว่าเข้มเมืองคือเมือง
เออ เอาผักกาดขาวออกไปล้างนะลูก
แต่กินไรพักนะกินแต่พักกันนะก็พ่อน่ะ
ยายเอื้อยผู้โชคดี ร่างพักยายเอื้อยเจ้าน่ะผู้โชคดี
ในใส่บักล่างนะบ่
อืม คือบัดคอ
โอ้ยบ้านผัวยายเอื้อยนี่ตั้งเป็นอยู่
ล่าง ล่าง
บ่แม่นบ้าน
บากล่าง
โอ้ยบ้านผัวเจ้าได้บ้านที่อยู่ว่า
บ่เห็น
ไปใส่วะ
มันไปไสเนาะ
เออบ้านเมียผัวเจ้าบ้านเมีย โอ้ยยามรับผูกคอจะบอก
ห้าว่าห้าว่าว่ายังประดับ
มามามาย่อมา ตักข้าวมา
ห้ามมาจิงจก
ขาวทอง
ก็เราเอ็กซ์เพรสว่าเฮ็ดเวียกลายโธ่กูสิเว้าเลยกูสิเว้าออกสื่อเลยนี่นะ
มึงก็บ่ได้เฮ็ดเวียกนะบ่ก็ห้าบาท
แล้วในตู้เย็นพอบอใส่น้ อ๋อตัวหนึ่งมา เล็กไข่
อืมปิ้งปลาพี่น้อง หัวจิหล่อพี่น้อง
อะไรพอด
ยังมี
ได้ไข่เรื่อย
ประมาณ
อย่าไปสนม
แล้วก็ใส่สี่ต้น ตู้
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเด้อน้องเด้อ
สบายดี
สวัสดี
จบมาเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพค่ะ
สบายดีพี่น้องของสนมก็มามาสบายดีบ่ถูกเนาะ
ชานม
กินปลิ้งปลา
เอามายังเวลาโทรเดียว
เอชานม
เจ๊อีหนุ่ม
นี่มันนอกอยู่ทำไมใหญ่
โอ้มันคือลายใช่แบบแบ่งกินมื้ออื่นเนี่ยป้านี่นะ
อืม
สบายดีป่ะลุง
แบ่งไง
อ้วนไปเอาจานไปประเทศไหนปะ
โอ้ย เย็นลงบ้าง
เนี่ยกินเยอะแยะเลยแบ่งไว้กินมื้ออื่น
กินปลาขอนะออกไป
อีหนุ่ม เออบ่เห็น
น้ำมะเขือปักลง
เป็นยังคือน้ำมะเขือปัก
เจ๊
มะเขือคืน บริเปิด
มะเขือที่อาเก็บมานั่งปักนึงค่ะ
อืมจับลงไปก็ถือกัน
เออมีมะเขือคืนนะ
ถึงเม็ดแป้งนัว
เอาเอา
ฉันก็กลัวมาก
คนสิตกแห้งสิบ่ตก
แล้วทางโกมะเขือคืน
ทำผลตรงแห้งพอจะได้กินปลาแหละเนาะ
อ้าวบักหน่อยบักหน่อยไปใส่วะ
ไปจะไป
อืม กูได้ขวดที่หล่อใส่เกลือนะวะ อืม
จ้านมโอ้ย เหมือนใช่เจ๊
ว่า กินปลามั้ง อืม กินปลาก่อนเนาะ
มะเขือคืน
นั่งลงดีๆอย่ามึนนาย
ยังเนาะแม่เอาก่อน กินตัวไหนลูก อืมกินกับหม่ำเนาะ กินในบ้านนี่
อาบน้ำจังหลัง
อืม อร่อย เนาะ
เอาเหรียญโทรศัพท์ไป
กินปลาดุก
มึงโทรศัพท์ไปบอก
หึ
มึงโทรศัพท์จะบอก อย่าดื้อ นั่งลง
อืม
นั่ง
นุ่มกินเลยเนาะ บ้าแม่ปลาขนมมากันนะ
คือนะก่อน
เอาลูกอ่ะ
นั้น
โอ้ยตีนกันนะ
เอาปลาตัวนี้
ตัวไหนลูก
ตัวนี้
เอาหมดที่มันมาทำ
เล็มนะนี่เล็ม
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละลูก
เล็ม
อันเดียวกันอันเดียวกัน
บดเล็มเล็มเล็มบดเล็ม
เออนี่มาทำกินตัวนี้
เล็ม เล็มเล็ม
มันแรง
เล็ม
โอ้ยแรมกระยามันดอก
ยังไม่แช่งตา
กินอย่างกลางค่ะ
เล็มเด็ดน้ำ
อืมมันแทงตีนหำ
ฝนตกนี่พอสิได้กินปลาแน่พี่น้อง
เอามา
อย่าไปกินเองไหน
อันนี้ปลานี่เล็ดลอดมาจากทางปลาไดนี่
เลิก
ทะลุมิติมาจากตอนไหน
ห้องเขา
มึงเนี่ยค่ะลูก
โอ้
ว้าวไม่จัน
โอ้ย
ไม่จันน้ำ
มาสิมา
หัวไหน
เอามาเค็ม มาหักเนี่ยเด้อ ฮัลโหลบอลที่เคี้ยวน่ะ
อืม
เอ็มมาโจมา
อืม
มาโจมา
เรื่องใส่ใบคิงอยู่ใส่
มาโจมา
ไปโทรหา
ปัดขอแม่เลยน้ำถูกมา เอาน้ำ
หืม เอาหนังโทรมา อืมป้า
อะไร
ป้าเพียวโทรมาลูก
อะไรโจมา
โดย
โอ้ยปุ่น บน
อืม
อืม
ว้าว
โอ้ย
จ้าลูกนะจ้า เอ๊ะลูก
ไปมัน
อืมแม่เนี่ยแม่ทำไมกิน
มัน นี่มัน เอามากิน
ใครโทรมาบ่แม่นเนี่ยนะป้าเพียวโทรมาลูก ไอ้น้ำแล้วว่าสิมาโทรหาป้านะ
อืมกากหน่อย
พัน
นะถ้าแม่ปิดพัดลมก่อน
เก้าโมงว่าสองเทื่อพู้นละ ตอนเช้าสามโมงสิบห้าตั้งไว้ออกมาเบิ่งแจ้ง
เอ็มจนมัน
จีโน่กลับบ้าน
เล็มนี่เล็มเล็ม
กลับไปนอนอีก
บ่เห็น
โดย มามาลุงจะออกอะไรมันเนาะ
ตั้งเที่ยงสิบห้าบัดนี้ออกมาแน่
เล็ม มาแล้วเล็ม
คุณน้าบอกเอาไปเบิ่งบ่อืม
อื
เก็บมัน
ม
อยู่บุปลุกคุยอ่ะ แต่ว่าปลุกอ่างเลย
นี่
กูบอกไปปลุกอาทิง
เอาไหม อืม
อ่ะถูก
นี่
หาทุกนี้มันมีอย่างงานเลยแจ้ง
ตีสาม ตีสามพุ่น
สิปลุกออกมาเห็นยัง สีเลือดเด้อมันบ่ดีๆเด้อสิบอก กูได้แพ้ก็แพ้
เอามา
แม่เอาให้
เอามา
มึงมาขอกระป๋อง ไปหาลูก
มันสูง
เพราะตอนมันอันนั้นตอนมันกินมันเห็นอยู่
มันสูง
ตอนสีเลือดมันบ่ดีนะ
แล้วมันค่ายพุ่น
อืม
เดี๋ยวนะสำลาหน่อยหนึงนี่ให้หนึ่งไปเสร็จ เป็น
อย่าลงอย่าลง
มันก็เลย
กันซ้ำล่านะบ่ลง
เอา เบิ้งนม
มันแผ่ แผ่คนแหละ
น่ะแม่ปิดพัดลมผัดไป
อ่านม
สิอยู่บ่สิอยู่ฮะ
ปีหนึ่งมีสองเทื่อเด้อปะ
อ่า
ปีหนึ่งมีสองเทื่อเด้อ
อืมมันบ่ค่อยมีหรอก
กินข้าวพี่น้อง
มานั่งตักแม่มะ
อาจารย์ขี้เลือดบ่ค่อยมี
ให้บอกกินข้าวแล้ว
พยายามลิ้นแล้วนะกินเนาะ
ตกเป็นเดือนปกตินะมี
อ่ะ นี่นี่เอานี่
เอานมเยอะ
เอาปลานี่ลูก อ้ำ
มากินไหน
อย่าดื้อ
นั่งลงนั่งลง
มากิน
นั่งกิน
มานี่
เออนั่งลงครับพ่อ
มากินแน่
นั่งลงยำปากกาลูนะนั่งลง
อืม
เอาเขาน้ำ
ตัวไข่มันบ่
เออเอาไปกินก็ไปกิน
นี่เราเริ่มไข้แล้วเฮ้ย
มา
บ่จับพอบ่จับ
เออพอจับ
เมื่อมันจับตัวเขา
หึ
อืม
โหได้บักตาลูมันหายคือยัง
เอายังมาปอดทีหลังนะข้าว
ตัวน้ำมี น่ะตัวน้ำมี
อืมมันใจใช่บ่ละ
อืม
เจ้าเราคิดว่าอันวันเกิดพี่น้อยมื้อนี้
อืม
มันก็
คือบ่พากันไปกินปลาว่าซั่น
วันพอดีหน้าตำหัวอืม
อืม
ก็ดีดีเลยละเลยละเลยละ
เอาเอาเอา
ก็ไป
นั่งลงในนมเอ้ย
จอนี่
อยากอยากเห็น
เลี้ยมเลี้ยมมัน
อยากได้หยังเดี๋ยวนี้นะ
บอบอบอมันสิบาด
ไปจะ
อย่าไปได้บักตาโลมันเดียวเห็นอยู่นะมันส้มมาอยู่นะ นั่งดี
มันแม่นบ่มันอยู่ในหลังอยู่หม้องหลังบ่ หึ
บ่หา
ๆอยู่ในปี มันไปเลย
เออมันก็บ่ได้ยินค่ะ
เมียบ่มาแล้วบ่มากินนำ
มันบ่ยัง
มันโน่บ่อยู่แล้วบ่กินข้าวบ่
อืม
มันคือบริษัทอันนี้เที่ยวแถวโอเค
โอเคเกสรว่า
อืม อืม
บอก
อืม ไปอีก โดย
ผัก
ไป
ไป โดย
โอ้
เครื่องแต่งหน้า
ไม่รู้ของก่อน
อืม
เมื่อวานเนี่ย
อืม
ประเด็นนี้
เมื่อวานในช่วงในวัดเด้อ เมื่อที่รอไปฮอดร้อยเด้อหกสิบเจ็ดตัวนะเฮ้ยวะ ฮอดบ่ฮอด ตัวยังเหรอ
อืม
หมด
ว่าไง เลย
เอาบัตรกิน
ไปขายไปจะไปจะบ่ซื้อทำไรพ่อบ่บ่ซื้อซับนะ
กิน
อยากอยู่
เอาบัตรกิน
โอ้
อืม อืม
ของป้าอันนั้นของป้า
บ่ตาโลมา
นี่แมวหัน
โอ้พูดน้ำมันก็มี
ยิ้มเพียง
อืม
มันก็มันก็จิบของมาใกล้ป้ากวะอืม
อันนี้อันนี้
เป้า
อันนี้ห้องบักหลานนี่อ่ะ
เป้า เป้า
ถ้าได้กิ่งเป็นเมียก็โอ้ยวาสนาแล้ว
อืมเอาขอบ่เอาเอา
หาเงินเป็นทุกอย่าง
อืมกินกินกิน
กินยัง
แม่บ่เอามันหวานเยอะ
กินยัง
แม่บ่เอาเกลือมา
เอามาใส่น้ำ มันจะมาตาลุ
ดูเร็ว
ตาลุมันให้กินข้าวได้มันจังไปโรงเรียน
ไป
ไปยัง
กาวเรา
อืม
โม
อืม อย่าอุ้มจิลูก
กับที่มันเลยเข้าป่าเขาก็กินมันก็
อย่าอุ้ม
เอาน้ำ
มาคุจิโร่หน่อยเรื่องมื้อนะ
เอาแม่
บอกแล้ว
บ่ได้กินดอก
ไม่ไม่กินนะ แค่เขา
เมื่อกี้นะว่าเว้ย
มันกินกัน กิน หนู กิน โอ้ย
แล้วก็เอามา
สามโตขึ้นมา ห้องเพลงบักหน่อย
มาทำสบายดีปะลุงไหม
สวัสดีครับ
ลืมบอกเลยค่ะสบายดีก่อนลูก
อืม
ลงแม่เลย
โดยสบายดีปะลุงเนี่ยบักตาลูกมันจะบ่ให้ ว้าวน้ำ
ปลาดุน
ไปดีเด้อ
ไปปลาดุน
กินข้าวน้ำน้ำเด้อ
กินข้าวเด้อ
กินต่อน้อง
แอบได้
ไอ้แม่
โดย
ห้องปะลุงกินข้าว
เอามาเลยกินต่อ
อืม ระวังจุกออก
แซ่บเด้อ
ไป
ของมาเบี้ยวกินข้าวแล้วครับ
กินกับหยัง
เอาห้องปลาแพ้วบ่นี่ ปลาแพ้ว
ไอ้ลูก
กินข้าวน้ำน้ำเด้อ
อยาก
แซ่บแซ่บ
แก้
ปิ้งปลา
กินปลา
ตำมะละกอ
ยำแมว
อ้าวไปที่
โต
จำแมว
กินดีๆกินดี
แม่แม่โอ้ย
อืมแม่เรียกกินน้ำลูกอย่าเห็นเด้อ
ดีดี
ๆดีแล้วดีแล้วนะ โตนะเฮ็ดดี
เอามัมใส่น้ำ ไว้ไว้ไว้อืมอาสามีตาลูมันหนา เขาเอาออกกันเลยตาย
จักปี้สิกินข้าว
อิ่มไหม
อิ่มแล้วไป
อิ่มแล้วก็ออกอย่าวนมุม
อิ่มแล้วไป ไปรถไปรถ
คุณเอาถือมัน
ได้ไปรถ
อะไร
ป้าป้าสิไปไปเบิ่ง
กินเนี้ยค่ะอืมครับลาย
เดี๋ยวมาเหยียบมายองไปมองเลยไปมองป้า
นอนที่นอนหัวเจ็บกระตนกระโตวะ
ใช่ใช่ ตื่นมาปวดเบิด
คุณอานุ่งออกนอนนอกเลยมันเลย เจ็บกระตนกระโต
ง่ายค่ะ
มาว่ะมึงก็ไปปูสาดนอนบอกหาว่ะ มึงต้องนอนที่นอน
เอานอนนอกไป
เรื่องก็แม่ เออ
อยู่ไปนอนกับแม่ก็พอบ่
เมียมาท่านลงมาตอนนั้นเนาะ
ลูกก็นอนกลาง
ได้ไหมเห็นไหม
มีคนก็ไม่
เปิดพัดลมอีกคน ยุ่ง คนนั่งยังยุ่งเต็ม
ที่นอนตั้งนอนอย่างนี้
ไม่เคยนอนอะไรเนี่ย ไม่ปูสาดนอนไปนอนเลย
ว้าวนอนอย่าห่างอ่ะ นอนมารับอีกหัว
นอนสักก็รับ อาจจะหัวเชียงหมอน
มันไม่ใช่โทรศัพท์จะบอกหนัง ว่ามันจะกินจีแล้วมันจะกินปลาว่ะ บางอันนี้ กินหลายอย่างค่ะ กินซีนนะ
เอาบนทุกอย่าง
มองบนนี้ ว่าเออยิ่งเขาครับ อ่าที่ต้มมาม่า
มองเมี่ยงหาเมียมาต้มมาม่าเนี่ย
มีบดีมันติดกันกับเมียมาหาเดือนนี้นะ
อืม
แม่เอ้ยพ่อแม่ผมมากินข้าว
หัวตัวมา ถูก
ตั้งกับพ่อโท
มาจากมือ
อืมคือเราอ่อนคือได้นะ
อืมเลย
อืม
มาเกลือกับไม่เอาอยู่เพื่อนนี่
แม่ผัวเก่าเขามาทำดีน้ำบัดเอ้า ลำซากู
มาหาลูกไผ่เอ็นวะ
อืม
ถ้ามัน ถ้าไปโทรมาบอกไปโทรหาบอกบอกไปเลยจะไปไว้โทรมาเลย
คนมีเสน่ห์
เอาสิเลยบอก
อืม
เอาสิเลย หน่อย
ยังเหรอ อืม โอเค
เราพี่ยังอยู่ด้วย
แซ่บ
คือยังวะ แล้ว
โอเค